โอเคก็ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่พี่บังกันอีกแล้วนะจ๊ะก่อนจะรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นใหญ่พี่บังด้วยนะครับมาครับผมวันนี้กับทุน218นะจ๊ะกับเกมเต้าเสือกันอีกแล้ว มาดูกันครับผมว่าวันนี้จะมีโอกาสจะโบ๊ะจะบ้าจะบึงจะบังกับเขาหรือเปล่านะครับนะมาดู step ในการเดินกันหน่อยนะวันนี้นะครับมากดโทโบรัวๆเลยนะจ๊ะไปกับ auto spin ในวันนี้นะฮะ วันนี้นะก็เทคนิคในการเดินก็พี่บังก็จะอาศัยในการเปิด bet นะเป็นซะส่วนใหญ่นะก็มาดูกันครับผมว่า ทุนหลักร้อยนะจะปังได้หรือเปล่านะครับนะในรอบวันนี้นะครับผมไปดูกันมา นี่ไงฮะ กดมือกันก่อน กดมือมาก่อนมาสิโอ้โหไม่มาฮะ
Nice.
เอามากด auto นะเดี๋ยวbet 3ครับ auto 30มาดูกันฮะ
Yeah.
คือหลังๆเนี่ยถ้าสังเกตนะพี่บังแทบจะไม่ค่อยกดมือสักเท่าไหร่นะเพราะว่ากดมือแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะปังสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะ work นะพี่บังก็เลยใช้ auto เกือบทุกเกมนะ auto turbo แล้วก็การปรับ bet นะฮะในการเดินนะในการสู้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้ว นะฮะหน้าเกมมันค่อนข้าง combo ดีๆนะฮะ combo รัวๆฮะแบบนั้นนะฮะมีโอกาสที่จะสู้ได้นะครับนะ แต่วันนี้นะครับผมดูแล้วเต้าเสือก็แอบเหนียวอยู่นะจ๊ะปรับ bet 5กดมือก่อนครับกดมือก่อนนี่ไงฮะคำนวณมา10ไปครับซองแดง โอ้โห24มาซองแดงคำนวณมา โอ้ยติดแต่ซองแดงเพื่อนเอ้ยปรับ bet 10ฮะมากดมือต่อ กดมือต่อปรับ bet 10ดูดิดูดิมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โห ส่วนเอามาประทัดฮะ ประทัดไป10ลงคูณ10หรือเปล่าเพื่อน ประทัดไป10ลงคูณ10หรือเปล่าเพื่อนอีกตัวเดียวเพื่อนอีกตัวเดียวเพื่อนโอ้โหสุดยอด <laughs> เอ้ยมาจนได้ฮะ เจ้าเต้าเสือวันนี้ฮะ โอ้โห ดูดิเอาเรื่อง <laughs> เอามาแล้วอะเราได้กำไรมาแล้วเพื่อนๆเราหยุดเลยหรือเปล่าไม่หยุดนะสไตล์พี่บางไม่หยุดฮะบอกเลยว่าได้มาแบบนี้ไปต่อแน่นอนจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเกมวัวนี่ก็มาต่อแน่นอนฮะวันนี้ขอบุกเกมเสือกันหน่อยนะจ้ามา auto 30 auto 30มาค่อนข้างจะดีเพื่อน จัด auto ไปจัด auto ไป ทุน200กว่าตอนนี้ก็กำไรก็เริ่มเห็นเป็นกำไรนะมีน้ำมีเนื้อมีนวลกันหน่อยนะจ๊ะ เราก็ไปกันต่อฮะเราก็ไปกันต่อตอนนี้ก็สู้กันไปก็จะ3นาทีกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะ ดูแล้วนะฮะเสือก็ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับในวันนี้นะฮะแต่ก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณนิดนึงนะนี่ไงฮะ เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ฮะยิ่งนานเกมยิ่งปังฮะยิ่งนานเกมยิ่งเข้าฮะ นะแต่ก็ต้องปรับ bet ขยับ bet กันหน่อยนะครับนะถ้าเกิดว่า bet เดิมๆ bet ต่ำๆไม่จ่ายก็ปรับ bet สูงขึ้นไปหน่อยนะฮะก็ในการสู้นะฮะถ้าเกิดว่า bet สูงสู้ไม่ไหวก็ปรับ bet ต่ำๆแต่ว่าอย่าแช่ bet เดิมๆก็แล้วกันนะฮะอันนี้ก็ขอเตือนกันไว้นะจ๊ะ สายเสือวันนี้ดูไว้สายเสือวันนี้โอ้โหดูดีก้อนทองมาอีกแล้วจ้า เอ้ย มันต้องแบบนี้ฮะ มันต้องแบบนี้ฮะ400 400อีกแล้วเพื่อนโอเคครับผมเก็บทุนวันนี้นะ น่าจะไปเกมวัวโตนะเอามา bet 30เอาไหมจ้า bet 30 bet 30กดมือก่อนเพื่อน กดมือไปกดมือไปกดมือไปสลับกับ auto วันนี้ กดมือสลับ auto โอ้โหมาหรือเปล่าเพื่อน มาหรือเปล่าเพื่อนมาหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหบอกเลยว่าลุ้นสุดๆอ่ะ <laughs> หัวจิตหัวใจกูหัวจิตหัวใจตอนนี้โอ้โหซีเซียวเหลือเกินนะเพื่อนๆนะกำไรที่ได้มายิ่งกดยิ่งหมดนะ นี่ไงฮะมาอีกแล้วเพื่อน โอนทองมาอีกแล้วเพื่อนนี่ไงอ่ะโอ้โห สุดยอด600 <laughs> เอาแล้วเอาแล้ววันนี้เอาแล้วเพื่อน วันนี้บอกเลยว่าหยุดพี่บางไม่อยู่แล้วนะจ๊ะโอ้โห ใส่สายยาน bet 50ไปกันต่อฮะ <laughs> เอามากูใส่ turbo auto เลยเพื่อนเอ้ย30เป็น50มาสู้กันเพื่อน ให้มันรู้ไปว่ามันไม่ตรงไม่แตกวันนี้นะฮะไม่แตกก็กลับบ้านไปนอนเพื่อนแต่ถ้าแตกขึ้นมากูบอกเลยว่าบันเทิงเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> เอาไปกันต่อครับไปหน้าสิบครับโอ้โหดูดีจ่ายมาบ้างเพื่อนจ่ายมาบ้างเพื่อนอย่าดูอย่างเดียวโอ้โหกลับไปนี่ไงฮะกูว่าแล้วมาแล้วเพื่อนเอ้ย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 ก้อนทองละเพื่อนก้อนทองก้อนทองโอ้โห1,000เก็บมาก่อนเป็น50โอ้สุดยอด <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเอ้ยเอาแล้วฮะ1,900 1,900 2,000กว่าโอ้โหลดขึ้นลดลงลดขึ้นลงต้องเพิ่ม bet อีกหรือเปล่าเนี่ยต้องเพิ่ม bet อีกหรือเปล่าเนี่ยบอกเลยว่ามากับสายบีบังไม่ต้องกลัว10 bet bet 100 bet 100 10 bet 1,000ฮะ10 bet 1,000ฮะ20 bet 2,000บอกเลยเคยจัดมาแล้วฮะ โอ้โหหมดก็หมดฮะหมดหน้าตักไปสิเอาไหม <laughs> กูไม่กล้าเพื่อนเอามา auto 50ก่อนเล่น auto ก่อน bet 50 auto 50เพื่อนเอ้ยไม่ทุนยังน้อยอยู่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราไป100เลยอ่ะไป100เลยใช่ไหมปุ๊บปุ๊บโอ้โหได้10ครั้งก็หมดแล้วเพื่อนมันเสี่ยงเกินไปฮะแต่ได้ bet 50ยังสู้ได้ประมาณ20กว่าครั้งแต่ทีเนี้ยก็ต้องมาดู สู้การคำนวณหรือว่า combo ของมันนะถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาบอกเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะแต่ตอนนี้เริ่มดูดแล้วเพื่อน เริ่มดูดแล้วเพื่อน อ่ะก็ต้องมาดูกันเพื่อน ว่ามาหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหดูดี ดูดีเพื่อนโอ้โหใจมาดี โอ้โหดูดยับไอ้เสียเวน โอ้ยหมดหมดหมดฮะเอามา หยกคำนวณมาก่อนครับ250เก็บทุนก่อนเพื่อนเก็บทุนก่อนเก็บทุนก่อนเก็บทุนก่อนมาสิมาสิเวนมาสิโอ้โห มึงอย่าช้าอย่าช้าสิเพื่อน อย่าช้าสิเพื่อนโอ้โหพี่บางรออยู่นี่ไงคำนวณมาต่อฮะ330โอ้โห bet 50บอกเลยว่าเสี่ยงสุดๆในการนี่ไงฮะแต่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะถ้าเกิดว่ามัน คำนวณหรือ combo อยู่นะโอเคครับผมกำลังมาหรือเปล่ากำลังมาหรือเปล่าแต่กำไรกูมีอยู่นี่ไงฮะเพื่อนเอ้ยมาแล้วฮะ ก้อนทองเก็บมาอีก1,000บอกเลยว่าโอ้โหยิ่งยื้อยิ่งสู้ยิ่งปังว่ะเกมเสือในวันนี้นะฮะโอ้โหรอบวันนี้วันเวลานี้บอกเลยวันนี้เสือน่าจะเอาอยู่อยู่เพื่อนนะเสือน่าเอาอยู่อยู่เพื่อนนะเอาแล้วฮะ bet 100ไปสิไอเวน มาสิ auto 30ฮะรัวๆมาดูว่ามาปังหรือเปล่าไม่หมดก็เลิกนะครับนะก็มันมีโอกาสแค่ประมาณ20หมุนเองฮะ10หมุนพัน20หมุนแต่ว่ามันมาละเพื่อน มันมาละเพื่อนโอ้โหดูดิ2,000นะ <laughs> โอ้โห แบบนี้สิไอ้เจ้าเสือ2,000นะบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหเอาเรื่องฮะ ทุน218นะโอ้โหไป 3,000 4,000อีกแล้วเพื่อนนะบอกเลยว่านี่ไงฮะสุดท้ายจบเกมไม่ต้องต่อแล้วเพื่อน ส้มมาแบบนี้โอ้โหจุกจุกกระจุยกระจุยกระจายครับโอ้โหวันนี้ส้มมาอีกแล้วฮะไม่ต้องโยนก็ได้ฮะโอ้โหดูด bet 100ก็จ่ายนะจ๊ะ โอ้โหบอกเลยว่าสุดอีกแล้วในวันนี้สำหรับพี่บังวันนี้ก็พอแล้วโอ้โหทุน218แตกไป 6,800ก็หรูหราหมาเห่าแล้วนะจ๊ะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ bet auto turbo สำคัญ3ส่วนนี้บอกเลยว่าปังแน่นอนนะจ๊ะบ๊ายบาย